ที่หลวงตาเสกคาถาเงินล้านลงในบาตรหยิบ เลขปิงปอง2ตัว เม็ดเดียวก็คือ06แต่บ่เขาแต่เลขนิมิตน้องหลวงตาเนาะ
มาเขาเด้มาเขา มอมากันบ้านแต่เช้าถือบอกถือเบิดเลย
บ่
หลวงพ่อก็ เลยตัดสินใจซื้อไปเบิ่ง นะเขาไม่ให้ซื้อก็เลยลองตัดสินใจว่ามัน ก็เลยถือ
16หลวงตา โอ
วาสเตยถาปลายันติภมสามเทวาอภิลาภาพระวัน
้ สาธุ สาธุ อ่ะครับตัวสุดท้ายครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ผมกะได้เดินทางครับ มาที่โพน เจ้าที่หรือว่าโพนผีผาครับ เพื่อที่จะมากราบ ขอบพระคุณ และก็มากราบขอบพระคุณ หลวงตา4 ปีไม่มีหลุดครับ ไม่หลุดจริงๆครับ4 ปีครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ หยกๆครับ กะคือครับ06และ16ครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยนะครับเนาะ เข้าตรงไหน ดูทุกคลิปแล้วทำไมไม่เห็น เลขภาวนาให้05ไม่ใช่หรือ เลขนิมิตก็ให้0515ไม่ใช่หรือ ครับท่านผู้ชมครับเลขภาวนานิมิตไม่เข้าครับ แต่ว่าครับท่านผู้ชมครับมาเข้า เลข คาถาเงินล้าน จากหลวงตา4 ปีไม่มีหลุดซึ่งมาขอโค้งแรกที่ โพนผีผ้าแห่งนี้หลังจากเลขออก52ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่อนะครับเนาะ ผมจะย้อนคลิปงวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่2เดือนมกราคมปี69ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ เชิญรับชมครับ
อภิลาภาพระวันสุเมมิเตภาหูหาติพุทธมะอาอุนะโม
เป็นเลข2 ตัวก่อนนะครับเนาะ
ธรรมานามิสุขาเด้
เลข 2 ตัวครับ
อ
ครับตัวแรกครับสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเป็นเลข0นะครับเนาะเดี๋ยวผมใส่ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆครับ ตัวแรกครับ เป็นเลข0ครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปก็คงจะเป็นตัวสุดท้ายครับสำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัว นิมนต์ครับหลวงตาครับ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข6นะครับเนาะ0660ครับ เม็ดเดียวจริงๆนะครับเนาะเม็ดเดียวจริงๆชัดเจนนะครับเนาะชัดเจน อย่างผู้ชมเห็นบ่ชัดนะครับเนาะเป็น06นี่แหละครับ คืองวดที่ผ่านมาเม็ดเดียวครับก็คือ06นะครับเนาะ หลังจากที่หลวงตาได้เสกคาถาเงินล้านจากบาทครับ ท่านก็ขอเป็นเลข2ตัวครับเม็ดเดียวครับเลขท้าย2ตัว หลวงพ่อขอจากบาทได้ก็คือ06ครับ โค้งแรกนะครับเนาะถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็น ปรากฏว่าเข้าเต็มๆครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์และมหัศจรรย์สำหรับหลวงตา4ปีไม่มีหลุดครับ เอาละครับวันนี้ครับ ยังไงผมก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะกล่าวขอบพระคุณหลวงตา4ปีไม่มีหลุดครับ ผมกสินิมนต์หลวงตาครับ มาตรงนี้ครับตรงโพนผีพระอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมากล่าวขอบพระคุณ และกสิขอโชคขอลาภงวดต่อไปเลยครับ ก็คืองวดประจำวันที่ 16 มกราคม ปี 69 ไม่ 16 ก็ 17แล้วครับ ประมาณนี้แหละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิไปนิมนต์หลวงตาก่อนนะครับเนาะว่าท่านอยู่กุฏิหรือเปล่าครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะไปที่กุฏิหลวงตา4ปีไม่รู้ครับเอาละครับ ก่อนที่จะเดินเข้าไปที่กุฏิหลวงตาก็ต้องเจอ กลดพระธุดงค์ตรงนี้ครับ ผมก็ได้เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับเนาะว่ามีวิญญาณของพระธุดงค์สิงสถิตอยู่ณกุฏิตรงนี้ครับ นั่นแหละครับมองที่หลวงตาหรือว่าพระธุดงค์เพิ่นละสังขารครับเนาะสาธุเด้อสาธุนี้ผู้ข้าเข้ามากราบนมัสการหลวงตา4ปีไม่หลุดจงเปิดโชคเปิดลาภด้วยเถิด สาธุสาธุ ครับสังเกตกดขยับนะครับเนาะแสดงว่าวิญญาณของพระธุดงค์เพิ่นรับทราบครับครับท่านผู้ชมครับ ตามมานะครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้วครับ เริ่มจะค่ำแล้ว ไม่น่าเชื่อเนาะครับเนาะ4 ปีไม่มีหลุดจริงๆครับ ตอนนี้ก็เป็นกุฏิของ พระธุดงค์ที่เคยจำพรรษาสาธุเด้อสาธุถ้าหากว่าวิญญาณของพระธุดงค์สิงสถิตอยู่ณกุฏินี้ผู้ข้าไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับผมสังเกตแล้วเนาะเห็นหลวงตาครับ ใช่ไหมครับเป็นหลวงตา4 ปีไม่มีหลุดใช่ไหมครับ เพิ่นนั่งเห็นอย่างน้อครับ หรือว่า เป็นวิญญาณของพระธุดงค์ครับไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่ากุฏิของหลวงตา4 ปีไม่หลุดอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะ เอาละครับน่าจะใช่นะครับ เพิ่นนั่งเห็นอย่างน้อบาดนี้ครับหรือว่า ไม่ใช่ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเดินตามมาด้วยกันครับเนาะเดินตามมาด้วยกัน โอ้ใช่ครับใช่จริงๆครับเป็นหลวงตาจริงๆครับ ครับท่านผู้ชมครับ ครับเป็นหลวงตา4 ปีไม่มีหลุดจริงๆครับ ตอนนี้แสดงว่าหลวงตายังไม่ว่างนะครับหรือว่าหลวงตากำลังคุยโทรศัพท์อยู่ครับ เอ๊ะ สงสัยครับไหนว่าหลวงตาไม่มีโทรศัพท์ครับหรือว่า ญาติโยม เพิ่งซื้อถวายหลวงตาเนาะครับเนาะ อ้าวครับท่านผู้ชมครับ หลวงตาจริงๆครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเนาะ ให้หลวงตาทำธุระเสร็จก่อนครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เข้าไปกราบนมัสการหลวงตาเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่น ผมกสิริพาท่านผู้ชมนะครับมาดูกุฏิหลวงตา4 ปีไม่มีหลุดนะครับเนาะ นี่แหละครับเป็นกุฏิอยู่แบบสมถะจริงๆครับ สมกับเป็นพระ นักวิปัสสนากรรมฐานนะครับเนาะอยู่แบบพอเพียงฉัน อาหารเวลาเดียวครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำนะครับท่านผู้ชมครับเริ่มจะค่ำแล้วเดี๋ยวถ้าหลวงตาคุยธุระเสร็จครับผมสิพาท่านผู้ชมครับเข้าไปกราบนมัสการหลวงตาพร้อมกันนะครับเนาะ ครับผมบอกแล้วครับว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ FC ท่านผู้ชมมงคลกะ คอมเมนต์มาถืกอยู่บ่ถืกมองใดครับ ผมก็บอกท่านผู้ชมนะครับเนาะเป็นโค้งแรกครับถูกจาก ที่หลวงตา ได้เสกคาถาเงินล้านครับ ใส่บาตรนะครับเนาะแล้วก็ยิบโชคยิบลาภขึ้นมาครับปรากฏว่าครับได้0 กับ 6ครับนั่นแหละครับหลักฐานผมก็แสดงให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับเนาะ หลวงตาว่างพอดีครับท่านผู้ชมครับหลวงตาว่างพอดี เห็นไหมครับ หลวงตาครับขอกราบนมัสการครับ โอ้หลวงตา4 ปีไม่หลุดนะครับเนาะวันนี้ผมกราบเป็นตัวแทน FC หลวงตา มากราบนมัสการหลวงตาแล้วก็มากล่าวขอบคุณซึ่งวันที่ผ่านมาโค้งแล้ว ที่หลวงตาเสกคาถาเงินล้านลงในบาตรหยิบ เลขปิงปอง2 ตัว เม็ดเดียวก็คือ06เข้าอีลีนตา แต่บ่เข้าแต่เลขนิมิตน้องตาเนาะ
มาเขาดีมาเขา มอมากันบ้านแต่เช้าคือบอกคือเบิดเลย
บ่ เลขนิมิตของหลวงตา
นิมิตคือเป๊ะเลยตรงเลย
โอ้ แสดงว่าผมมามันก็หลายมือเนาะที่หลวงตาว่าเห็น35กับ05มันก็เฉียดอยู่ได้05แต่มื้อเช้านี่ผมบ่ได้มาครับหลวงตา หลวงตานิมิตเห็นอีกบ่หลวงตา
เห็นโตเลยที
โอ้ย
บอกหลวง ตาดาบ หลวงพ่อก็ เลยตัดสินใจซื้อไปเบิ่ง นะเขาบ่ให้ซื้อก็เลยลองตัดสินใจว่ามัน ก็เลยถือ
16หลวงตา โอ้ยผมเสียใจครับผมบ่ได้มาตอนเช้า เพราะว่า ขันมาตอนเช้าก็คือสิบ่ทัน โอ้เสียดายเนาะครับท่านผู้ชมครับ ถ้างั้นก็โค้งสุดท้ายคงจะเข้าอ่ะ พอดีโค้งสุดท้ายผมไม่ได้มาหาหลวงตา
เขาเต็มเป๊ะเลย
ครับ
ก็จะว่าเต็มเพราะว่าหลวงพ่อก็ลองซื้อเบิ่ง
หลวงตานิมิตช่วงไหนครับมื้อเช้านี้ ตอนเช้า
โอ้หลายมือแล้ว
บ่ หลวงตานิมิตเห็นเป็นโตหรือว่า
เป็นโตมันเลยเห็นโตมันเลย
มันลอยมากหลวงตา
เห็นโตมันคือเก่าเรียกนิมิตบ่เป็นเรียกบังเอิญจังซี่นะไปเห็นโตมันเลยนะ
มันลอยมากหรือจังไรครับ
เห็นโตมันไม่
เห็นโตซื่อๆ
เห็นโตซื่อๆ
แต่บ่ได้ลอยมา
บ่
คันเลขลอยมากเขาเรียกว่าเลขภาวนาแม่นบ่ครับ
เลขภาวนา
อ๋อเลขภาวนาคันลอยมาสิเรียกกันสักลากสักลาก แต่วันนี้เป็นเลขนี้
เลขภาวนามันบ่เขา มันบ่เห็นเลยงวดนี้ บ่เห็นหยังเลย ในเลขบังเอิญเลข
ในเลขบังเอิญหรือว่าเลขนิมิต
นิมิตเห็นตัวมัน
16
16
โอ้ครับผมก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับเนาะซึ่งเมื่อเช้านี่ผมก็บ่ได้เข้ามาครับผมก็คิดว่า อ่ะมาสามเทื่อละบ่เข้าโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายนะครับ ปรากฏว่าเข้าโค้งแรก โค้งแรกคือบ่เป็นเลขนิมิตและกับบ่เป็นเลขภาวนาหลวงตาเป็นเลขคาถาเงินล้าน
แม่น
ที่หลวงตาจับได้ลูกปิงปองก็คือ 06อันนี้ตรงเป๊ะ
แม่น
แบบบ่ต้องกลับ โอ้สุดยอดครับหลวงตา แต่เสียดายจริงๆทำไมผมไม่มาเมื่อเช้านี้
อ้าวบ่มีโชคโยมมาหา บางเที่ยงนี่มันหน่อยบอก วันนี้ก็หลานก็ไปจับ หลวงพ่อโพกหลวงพ่อ
อืม
มันก็ได้ 716
เพิ่นไปจับอยู่บ่หั่น
จับอยู่หลวงพ่อนี่ล่ะ
หลวงพ่อโชค
หลวงพ่อโชคบอกมันไปนะไปร่องเบื้องเทพที่เพิ่นว่า ถูกมาสองงวดได้แล้วว่าซั่น ก็เลยไป
ได้716
หัวมันได้117เมียมันได้16
โอ้เสียดายเนาะหลวงตาเนาะผมมา
มันก็ไปเชื่ออาจารย์ทำผัวมัน
แต่ว่าเที่ยงมันมามันกับบ่ทันการ
มามันไม่หน่อยคนก็ยังบ่ถือบอกมันบอกเด้อ
มาหลายคน แต่บ่ซื้อจักคน
บ่ถือจักคน
ครับ
ถือได้ไม่ออกผม ไม่ออกหลวงพ่อจักบาทก็หากระเบิด มีเช่นเดียวเขา
ปัดสิถือก็ถือเลขบังเอิญ กับเลขคาถาเงินล้าน
หลวงพ่อเสก ไปเลื่อนภาวนามันนี่มันหน่อยเป็นสองพรรษาเลย
คาถาเงินล้านครับหลวงตา
ทางเงินล้าน
แต่ว่างวดที่ออก52 ที่ผ่านมานั่นก็ออกจากคาถาเงินล้านในต่างๆคือจับได้25แต่ว่าคนก็บ่สนใจเพราะว่ามันออกไปแล้วครับ ผมก็ยังบ่สนใจ เห็นบ่ครับคาถาเงินล้าน
เห็นก็เรียกมันก็เห็นคือกันก็เรียก25ก็เห็นอยู่
แต่บ่เอา
บ่เอา
มันออกมาแล้วออกไปแล้ว
หลวงพ่อก็บ่ได้บอกโยมซ้ำ ก็บ่ได้บอกพระเจ้าคุณ
อันนั้นก็เขาคาถาเงินล้าน
เขาเป๊ะเลย
โอ้ครับ มางวดนี้เขาคาถาเงินล้านอีก ป๊าด
ว่าเขาเรียกบังเอิญอีกเห็นอีก
แล้วเขาเรียกบังเอิญอีกแสดงว่าเขาทั้งเทิงทั้งล่าง
เป๊ะอีก เขาเรื่องล่าง
ทั้ง16กับ06ครับคุณผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสินิมนต์หลวงตาครับไปโพ่นพุ่นละครับเดี๋ยวก็สิ นำจตุปัจจัยเนาะครับเนาะถวายให้กับหลวงตา สำหรับญาติโยมที่มีโชคกับหลวงตาซึ่งที่ถือว่าหลาย5 บาท10 บาทก็ถือว่า เฮ็ดให้มีพลังมีกำลังใจ เพราะคนที่มีโชคมีลาภนี่ถือว่าเป็นคนที่มีดวงน้องตาเนาะ
แม่น
เพราะคนนี้แข่งเองก็แข่งบ่ได้หลวงตา แต่แข่งบุญแข่งวาสนานี่
คนบ่มีโชค ไปจับสลากถือแล้วก็ยังบ่ถือหลวงปู่บอก
แม่นครับ
ตรงๆก็ยังบ่ถือ
โอ้บัด
หลวงพ่อก็บอกซ้ำอีกมันยังบ่ถือ ลองเบิ่งไปหยัง
เขาเรียกว่าคนบ่มีดวงเนาะหลวงตาเนาะ
คนบ่มีดวง ลูกหลานมาจากกรุงเทพนะ
ครับ
มันมาหา มาเยี่ยม
ครับมาเยี่ยมหลวงตาอยู่นี่
มาเยี่ยมอยู่นี่โฮมนี่ล่ะนี่ บาง บายๆกลัวๆแน่นั่นล่ะ
ครับ
มามันก็ซื้อว่ามันซื้อแล้วมันก็ซื้อร้อยคูณร้อยเด้อว่าแต่มันซื้อ16มันบ่แม่น มันซื้อเลข17
ไปซื้อ โอ้ บ่ลง
มันซื้อแล้วนั่นเรียกผัวมันก็ได้17เมียมันได้
ถือว่าบ่มีดวงเนาะหลวงตาเนาะ
16
<laughs> คืออย่างผมฝันคือกันหลวงตาผมฝันว่าไอ้รถผมนี่ทะเบียน6115ผมฝันว่าไอ้ ได้ขนศพ นี่แหละครับขนศพใส่รถผมนี่แหละ แล้วผมก็ขับไปทางไหนผมก็บ่ฮู้ล่ะ ผมก็ซื้อแต่ทะเบียนเลขท้ายมันก็คือ15บัตร16บ่เอาบัตรมันอยู่ทางหน้า6115ผมก็ซื้อแต่15คันแม่นคนที่เขาซื้อหมดสุตัวกันอาจสิซื้อ15 16ก็ถือแม่นหลวงตา แสดงว่าผมบ่มีดวง <laughs> ผมบ่มีโชค ผมก็มั่นใจนะหลวงตางวดนี้ต้อง16กับ05นี่แหละ โอ้ยแต่ว่าไปออก1606โอ้ยเพราะว่าแม่นี่ก็ให้05เนาะแต่เรามองให้05หลายเลขหลวงตาที่ว่าภาวนาแต่พูนแต่มาเห็น05ก็เฉียด ผมก็บอกท่านผู้ชมอยู่คันเอาเป็นขึ้นลงก็สิมีก็มีโอกาสถือ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสินิมนต์หลวงตาไปพุ่นนะครับเนาะไปโพน เจ้าที่นะครับเนาะเพื่อที่จะได้นำจตุปัจจัยถวายหลวงตาครับหลวงตาครับผมขออาราธนานิมนต์ครับผม
ซื้อน้อยโชคหลาย
ครับ
มีโชคหลายก็ซื้อหลาย
ครับ
ซื้อน้อยก็ซื้อน้อยละ ไหนตาม พุทธนะ
ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณ FC เนาะที่มีโชคมีลาภกับหลวงตา4ปีไม่มีหลุดครับ ก็คือ06นะครับเนาะ ซึ่งก็ได้โชคจากคาถาเงินล้านหลวงตาจากบาทนะครับเนาะ ทั้ง2งวดติดครับ ผมก็ได้นำจตุปัจจัย มาถวายหลวงตา ให้หลวงตาเอาไว้ใช้ตามวัตถุประสงค์ ตาขอนิมนต์ ตับครับหลวงตาสาธุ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 ครับ
ไม่คิดว่าใดต้องขอให้มีเป็นคนสุขคนเจริญตลอดไป
ครับ
สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
ครับ
ขอให้ขอให้ขอดีขอให้ดี
ครับ ท่านผู้ชมครับผมก็ได้นำจตุปัจจัยถวายหลวงตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณครับสำหรับโพนเจ้าที่แห่งนี้ มื้อนี้หลวงตาสิว่าแห้งอีหลีหลวงตาเนาะ
อืม
แห้งอีหลีครับ สำหรับงวดนี้ก็ต้องแสดงความยินดีแล้วหลวงตาเนาะคนที่เขามีโชคคนบ่มีโชคก็มีเด้หลวงตา
แม่น
บางคนเห็นอยู่ก็บ่เอา มันแม่นบ่06ก็ขี้ร้ายคนว่าเด้ <laughs> แต่ว่าก็เข้าอยู่ดีครับหลวงตา เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมสิจุดธูปนะครับเนาะ ก็สิไปของวดต่อไปให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาได้เลยครับเพราะว่ามันจะได้ก็ได้มาแล้วครับ คืองวดประจำวันที่17มกราคมปี69บ่17กับ16น้องตาเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9จะให้น้องตาเดี๋ยวนะครับสวดคาถาเงินล้านใส่บาตรครับวันนี้10จุดธูปครับ พอถูกบ่ค่อยเข้านะครับเนาะ10จุดธูปสิจับทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัวจากบาทคาถาเงินล้านน้องตาเลยครับ ขออนุญาตครับหลวงตา ครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาด้วยครับเด้อ เดี๋ยวอีก 2-3 หมื่นแล้วเนาะผมก็จะได้นำเครื่องเซ่นไหว้ เอามา เซ่นไหว้ครับโพ่นเจ้าทีนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ค่ำพอสมควรแล้วครับ แค่เพียงมากล่าวขอบคุณแต่ว่ายังไงก็ได้มาแล้วก็จะให้หลวงตาสวดคาถาเงินล้าน ขอเป็นเลข3ตัวเลยนะครับเนาะ ขอเป็นเลข3ตัวเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ครับคุณผู้ชมครับสาธุสาธุ เพื่อความแสงสว่างเพราะมันเริ่มค่ำนะครับจุดธูปนะครับ หรืองวดประจำวันที่ 17 มกราคม ปี 69 ไม่ 17 ก็ 16 นี่แหละครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวหลวงตาสิขอให้ต่อเลยนะครับเนาะ ขอให้ต่อเลย เพราะว่าคืนนี้มีต่างประเทศด้วยนะครับ ไม่แน่ครับ ไม่แน่ วันนี้วันศุกร์
ครับนะ
หลวงตาขอให้เลยครับท่านผู้ชมครับ เอาจากเจ้าที่เพิ่นนะครับเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สารัสสังเสนังสพันธุงนิสังปริสานุภโวตสารกตุติปริโตนะ เมตังสเมตาปทันตายิติปิจิตาปริสังพนันตุ อาเกกาเมจารูเปสิริกรตเกจันตลิเกวิมาเน ทีเประเกจากาเมสาลุวะนะหาเนเกหาวันตุมิติเตภมมาจยันตุ เทวตาราตาราภิสัมเมยขากันทพะนาคาติสันตาสันติ เกยังมุนิวะรวัตนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตา สาธุสาธุสาธุคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ เทวบุตรเทวดาในอินทร์พรหมคุณพระเจ้าคุณพระเจ้าทุกประการ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้าแม่ธรณีเกศาเกศรพระพี่เจ้าหันผู้เรียนและเจ้าที่เจ้าทานเจ้าวัดเจ้าว่า เจ้าพ่อเจ้าแม่ในวัดในว่านเจ้าที่เจ้าทานในโพ้นผู้รักสมรักษา วัดอยู่ในโพ้นในจอมปลวกนี่ ทางเขตแดนวัดเจริญรุ่งเรือง วันนี้ผู้ขา ผมมาขอโชคขอลาภให้ FC เพิ่น ให้ลงให้แจกจ่ายญาติพี่น้อง ไปทั่วประเทศ <coughs> ให้คิวให้สิมาขอโชคขอลาภจากคุณหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อคุณแม่นี่ละ ให้มัน คิวคือเก่าได้บัดขอให้มันดังอีกต่อไปดังไปเรื่อยๆ คนหูจักไปเรื่อยๆคนมีโชคมีลาภไปเรื่อยๆติดต่อกันไปเรื่อยๆ <coughs> ได้มีคุณมีห้อนมาทางศาลากลางน้ำ ให้มันเจ็ดมันกินไป อันผู้ขาจึงขอบุญบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านจงได้ โปรดให้บอกโชคบอกลาภ ลูก FC เพิ่นเด้อให้มันคิวคือเก่าคือหลังตามที่บอกมานั่นแล้ว ให้มันคิว <coughs> อันบ่คิวอย่าบอก <coughs> บอกตรงๆรอดบอกตรงๆอย่าให้เงียงให้งวยให้ตรงๆให้แจ้งเขาดาวบทคือเก่าคือหลังที่ได้ให้มาน่ะสาธุ
ครับผมเปิดบาทให้หลวงตาเนาะลงคาถาเงินล้านนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติสามินาสังสิโมภมจะมหาเทวาสเปยขาปลายันติภมจะ เทวาอภิลาภาภวันตุเมมิเตปาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิราชโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสายอิติโยพุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะตุบะโหมสัมปติสามิเพ่งเพ่งปาภาหาหาลีลี สัมปติสามินาสังสิโมภมจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติภมจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มิเตปาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทายโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสายอิติโยพุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะตุวะโหมสมจิตสามิเพ่งเพ่งปาภาหาหาลีลี สมจิตสามินาสังสิโมภมจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติภมจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม วิเตปาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทายโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสายติโยพุทธ มานีมามะพุทธัสสะวะโหมสมจิตสามิเพ่งเพ่งปาภาหาหาลือลือ สาธุเด้อบุญคุณหลวงปู่ปานบุญคุณหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ผู้บาได้จะเดินภาวนาท่าน ทานศักดิ์สิทธิ์ของท่านไปพระทานเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญสินเหรียญทองเหรียญทุกสิ่งทุกอย่าง สังคมมุ่งมั่นพัฒนา มีผู้ขาที่เสียลง ลูกที่คุ้มครองขอตัวขอลาภจากคุณหลวงปู่หลวงพ่อทุกท่านทุกองค์เด้อมาเด้อขอให้คิวให้ โปรดให้พายลูกคิดลงหาเด้อสาธุ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับนาทีระทึกใจครับ ผมสิขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวก่อนนะครับเนาะ2ตัวครับ2ตัวหรือว่าเลขล่างครับ หลวงตาดู ญาติโยมขอเป็นเลข2ตัวเด้อหลวงตาครับตัวแรกครับตัวแรกครับ สาธุสาธุครับหลวงตามีความเมตตาให้นะครับเนาะตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตนะครับเนาะเป็นเลข4นะครับเนาะ เป็นเลข4ครับ เหลือแค่ตัวสุดท้ายครับหลวงตา สาธุสาธุสิเป็นสี่ยังครับห้ามกระพริบตาแล้วครับ สาธุสาธุ ตัวเดียวก็จับใส่มือหลวงตาเด้อครับเอาสี่อะไรครับสาธุสาธุครับ อ่ะครับตัวสุดท้ายครับ47นะครับเนาะ47ครับเม็ดเดียวครับเม็ดเดียว นี่คือเลขล่างนะครับเนาะ มาในผมกสิขอความเมตตาจากหลวงตาเป็นเลขสลากกินแบ่ง3ตัวเด้อหลวงตาเลขขายนะวันจะเด้งหลวงตา สา ธุสาธุ เด้อหลวงตา สามตัวครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ อ่ะตัวแรกครับเดี๋ยวผมจับบาตรหลวงตาครับ ตัวแรกครับหลวงตามีความเมตตามาอีกแล้วครับเลข6ครับ ป๊าดคือสิบดีไปใส่ลงไป
อืม
เปลี่ยนเลข6ครับ บันนี้เป็นตัวที่สองครับให้เรียงกันสักลากสักลากเด้ออย่าซับหน้าซับหลัง สาธุสาธุตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับตัวที่สอง เอาเด้อเจ้าที่เจ้าทางให้เขาคือเก่าเด้อสิได้มีเงินสร้างวัดสร้างว่ากุฏิกลางน้ำ เมื่อกี้เป็น6ขั้นนี้เป็น4ลงไป
อืม
ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข4แล้วเนาะ6 4 6 4เอาละครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายจริงๆครับ จะเป็น6 4อะไรครับสาธุสาธุสาธุ โอ้ตกใจหลวงตาที่ยังหัวใจสั่นๆหลวงตา เป็นเลข5หลวงตา
อืม
ป๊าดคือมางามมาเถอะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข5ครับ6 4 5ป๊าดหลวงตาเลขเลี่ยง
เรียกไม่ฟัง
เลขเลี่ยง6 4 5ป๊าดครับท่านผู้ชมครับชัดเจนน้องๆชัดเจน6 4 5ครับ6 4 5สาธุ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 ครับท่านผู้ชมครับก็ หลังจากได้มากล่าวขอบพระคุณเนาะครับเนาะแล้วก็
อืม
มาถวายจตุปัจจัย ซึ่ง FC เพิ่นมีความศรัทธานำมาให้ผม ถวายให้กับหลวงตาเพิ่นก็ถือผู้หลายหลวงตา5 บาท 10 บาทแต่เพิ่นก็มีจิตศรัทธาเนาะ
อืม
ฝากผมมาทำบุญกับหลวงตาและก็ได้ขอโชคขอลาภงวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่17 มกราคมปี69 วัน17กับ16เนาะหลวงตาเนาะ
แม่
เพราะว่า16เป็นวันคู่
อืม
กับโมโหคือกัน อายุประมาณนี้แหละครับ อ่ะครับ
สองหมื่นเลยนะ
สำหรับมื้อนี้ครับ เคยเข่าเลขจากคาถาเงินล้านหลวงตานะครับเนาะคือเข่ามา3งวดติดนะครับ ส่วน145ที่เข่างวดนั้นเนาะครับเนาะเป็นเลขเลขร้อยมา
อืม
เป็นเลขร้อยมา ผ่านหน้าหลวงตาที่ว่า เป็น มันเลี้ยงมันเป็นสักหลากสักหลากหลวงตามันผ่าน
เออมันเรียกมาเลย
เลี้ยงสักหลากมาเลย ส่วนสองงวดนี่ที่ได้ก็คือได้จากเลขคาถาเงินล้าน
อืม
ก็คือ52กับล่าสุดก็คือ 06และการเลข
อืม
ที่หลวงตาเห็นบังเอิญหรือวันนิมิตผมมาบ่ทันเนาะ
อืม
ก็คือ16สรุปแล้วก็งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ
อืม
เข้าทั้งบนทั้งล่างสำหรับงวดนี้ครับเลขคาถาเงินล้านหลวงตาครับซึ่งก็ได้เสกลงใส่บาตร เป็นที่เรียบร้อยหลวงตาก็หยิบขึ้นมา3ตัวชัดเจนครับก็คือ6 45นะครับเนาะจำให้แม่นครับ 645 ส่วนเลข 2 ตัวล่างครับเป็น 47นะครับเนาะ47เดี๋ยวผมสิขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะท้ายสุดท้ายนี้ผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเจ้าที่เจ้าทาง ที่โพนแห่งนี้และกับบารมีของหลวงตา4ปีไม่มีหลุดนะครับเนาะก็ขอจงดลบันดาลงวดต่อไปครับให้ท่านผู้ชมจงโชคดีสมหวังสมปรารถนาให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสำหรับวันนี้ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงตา4ปีไม่มีหลุดและก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับวันนี้โชคดีครับสวัสดีครับ
ไป ถูกลาบที่โตขึ้นหลังกันละ